สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ วันนี้แม่เน่จะเอาเครื่องสำอางจากกล่องสุ่มหมื่นพิมรี่พาย ศิวนาต่างๆนะคะ จะไปแต่งหน้าให้สวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่เดี๋ยวโชว์
ศิวนา
ผลิตภัณฑ์ก่อน
นี่นะคะ
พอใช้เบอร์นี้กับเบอร์นี้นะคะ
อ่า ในกล่องสุ่มพิมรี่พายนะคะ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่อยู่ในคลิปในกล่องสุ่มนะ
มาเพื่อมัน
นะคะปึ๊บอ่า นี่จะมีไฮไลท์มีแบบตอนนี้ เครื่องสำอางจากกล่องสุ่ม
อืมอันนี้มี shading ด้วย
เออ นี่ครบนะ
เขาทายังไงอะเนี่ย
นี่ปัดแก้มมาใหม่
ถึงไอ้ตรงไอ้ดำน้ำตาลนั่นนะ
ทาข้างๆหน้าจะได้เรียวๆ
ข้างๆเนี่ย
นี่อ่ะพี่แนนชูก่อนชูอันนี้ก่อนอ่าตัวเนี้ยโอเค ได้ค่ะอ่าจิวันนา